สวัสดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้พบกับช่องครัวลูกสามแซ่บนัวจ้า นี่มื้อนี้
มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาตีนไก่ เพียเพีย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปชมวิธีเฮ็ดกันก่อนเนาะค่ะเนาะ มาจ้าพี่น้อง วัตถุดิบเราก็มีพริกแห้งต้มกับปลานิลต้มนะคะ แล้วก็กระชายหอมแดงลูกโดดเนาะ บาดที่นี่เราก็มาเตรียมโตพระเอกของเราเลยนะคะ นี่พระเอกค่ะ นี่ตีนไก่นะคะต้มให้เปื่อยๆเลยนะคะ บาดที่นี่เรามาพอเตรียมวัตถุดิบแล้วก็เอามาโขลกในครกนะคะ โขลกให้พอหยาบๆก็พอเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องโขลกละเอียดเด้อ บาดที่นี่นี่มันลงในหม้อเลยค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่งดู แต่ว่ามันเป็นตาแซ่บบ่ ถ้าข้อยเว้าอยู่นี่ข้อยก็กลืนน้ำลายอึกๆอยู่ เบิ่ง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 ตีนไก่เน้นๆเลยจ้า เราก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยปลาร้านะคะ ปลาร้าผงชูรสจักหน่อย ใส่เกลือ ใส่น้ำปลานะคะ ตามรสชาติที่เรามักเนาะค่ะเนาะ บัดนี้นี่เห็นบ่คะลูกโดด ลูกโดดเน้นๆ ตีนเน้นๆนะคะ เพีย อยากให้หมู่เจ้าได้กินเด้ คันกล้องได้กินนี่หมู่เจ้าสิกลืนน้ำลายนำข้อยเลยเด้ บัดนี้นะคะ เวลากิน นี่ใส่หอมโรยหน้าลงไปนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็พบกันส่ำนี้ล่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ